ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ปี 10 เดือนแล้วอีกประมาณ 2 เดือนก็จะครบ 2 ปีพอดีครับ สบายขึ้นเยอะเลยคือแบบหลังจากไม่ต้องฟอกไตเพราะว่าตอนฟอกไตเนี่ยคือต้องไป ฟอกเนี่ยทุกๆ 3-4 วันก็เหมือนช่วงแรกๆใช่ไหมเหมือนคุณหมอก็บอกว่าแบบให้อยู่บ้านแบบไม่เจอผู้คนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีแบบเสี่ยงต่อการติดเชื้อเพราะว่าเรายังแบบภูมิต่ำอยู่แล้วก็แบบเหมือนอยู่บ้านเราก็ยังทำงานได้เหมือนปกติเนี่ยจะทำงานแบบหน้าคอมอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นคนติดบ้านด้วยไม่ค่อยชอบออกไปไหนตอนที่แบบว่าออกไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้ไม่มีอะไรทำแล้วก็เลยแบบไลฟ์ขายของหลังจากเปลี่ยนประมาณปีหนึ่งก็เริ่มออกมาทำงาน outdoor ข้างนอกได้แล้วหลังจากที่เปลี่ยนก็รู้สึกว่าไปไหนมาไหนได้อยากไปไหนแบบที่ที่เราอยากไปที่แบบเมื่อก่อนแบบเวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมเราก็จะไปได้แค่แบบ 3-4 วันเต็มที่อย่างเงี้ยก็คือเหมือนกลับมาก็ต้องฟอกแล้วแต่ทุกวันนี้ก็คือเหมือนล่าสุดที่เพิ่งไปมาก็คือเหมือนไปฮ่องกงแล้วก็ไปไต้หวันมาแบบไป2ประเทศติดเลย ไปมา10กว่าวันอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลอะไรแล้วอย่างเรื่องอาหารอย่างเงี้ยก็เหมือนมีข้อจำกัดไม่เยอะแล้วตอนที่ป่วยเราก็ไม่ได้บอกเพื่อนว่าเราแบบป่วยเหมือนเพื่อนก็แบบแปลกใจว่าทำไมตัวซีดๆแบบแปลกๆเหมือนคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเพื่อนว่าเออแบบป่วยอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนหลังจากนั้นน่ะมาเจอกับเพื่อนหลังที่เปลี่ยนไตได้ประมาณปีกว่าเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยแบบเนี้ยก็คือเหมือนเริ่มเหมือนเดิมแล้วแบบผิวอะมันคือแบบเหมือนปกติแบบก่อนที่เราจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนไตคืออยากให้เปลี่ยนจริงๆเพราะว่าหลังจากเปลี่ยนมันคือเหมือนชีวิตใหม่จริงๆเลยคือไม่ต้องแบบคอยฟอกไตหรือไม่ต้องแบบต้องมาโดนเข็มแทงแบบเจ็บๆเปลี่ยนเถอะมันแบบว่า ดีจริงๆมันไปไหนมาไหนได้อะ คือทุกคนที่แบบเปลี่ยนมาเขาก็นายคิดว่าเขาก็เหมือนได้ชีวิตใหม่ กันทุกคนเลยครับนายก็ขอขอบคุณศูนย์บริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะครับก็คือขอขอบคุณแบบว่าผู้บริจาคทุกท่านเลยที่แบบทำให้แบบนายได้แบบมีชีวิตใหม่ ได้แบบมาใช้ชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งที่แบบได้ทำอะไร ที่อยากทำก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่ อยากบริจาคอวัยวะนะครับก็คือให้มาบริจาคที่ศูนย์บริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยได้นะครับคือหนึ่งการตัดสินใจเล็กๆเนี่ยแค่แบบเรื่องเล็กๆเนี่ยคือสามารถให้แบบคนหลายๆชีวิตเนี่ยสามารถแบบมีชีวิตต่อได้อีกหลายๆคนเลยครับ แค่หนึ่งคน